สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูพิมพ์นะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวนะคะ ที่เด็กๆจะต้องใช้ในวันเปิดภาคเรียนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าของใช้เด็กๆที่เด็กๆจะต้องใช้ในวันเปิดภาคเรียนมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ชื่อพี่มินนี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว อุปกรณ์การเรียน และสิ่งที่น้องๆจะต้องเตรียมมาในวันเปิดภาคเรียน ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ ของใช้ส่วนตัว น้องๆรู้ไหมคะ ว่าของใช้ส่วนตัวมีความหมายว่าอะไร ของใช้ส่วนตัวหมายถึง สิ่งของที่ใช้เฉพาะบุคคล ไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ เพื่อป้องกันโรคติดต่อ ของใช้ส่วนตัวของน้องๆจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ แปรงสีฟัน เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะน้องๆ ป ร แอ งอ แปรง สอ อี สี ฟอ อะ นอ ฟัน แปรงสีฟัน แก้วน้ำ กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ แก้วน้ำ ผ้ากันเปื้อน ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า กอ อะ นอ กัน ปอ เอือ นอ เปื้อน ไม้โท เปื้อน ผ้ากันเปื้อน ผ้าเช็ดตัว ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า ชอ เอ ดอ เช็ด ปอ อัว ตัว ผ้าเช็ดตัว ที่นอน ทอ อี ที ไม้เอก ที่ นอ อนอ นอน ที่นอน ตอนนี้พี่มินนี่บอกของใช้ส่วนตัวกับน้องๆครบแล้ว เรามาช่วยกันนับดีกว่าค่ะ ว่าของใช้ส่วนตัวของน้องๆมีทั้งหมดกี่อย่าง นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 เรามานับพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากๆเลยค่ะ ของใช้ส่วนตัวของน้องๆ มีทั้งหมด 5 อย่าง อุปกรณ์การเรียน ดินสอ สะกดพร้อมๆกันนะคะ ดอ อี นอ ดิน สอ อ สอ ดินสอ ยางลบ สะกดพร้อมๆกันนะคะ ยอ อา งอ ยาง ลอ โอ บอ ลบ ยางลบ ไม้บรรทัด มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ บอ อะ นอ บัน ทอ อะ ดอ ทัด ไม้บรรทัด กบเหลา กอ โอ บอ กบ หอ ลอ เอา เหลา กบเหลา สีไม้ สอ อี สี มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ สีไม้ ตอนนี้น้องๆก็รู้จักกับอุปกรณ์การเรียนแล้ว เรามาช่วยนับพร้อมๆกันนะคะ ว่าอุปกรณ์การเรียนมีทั้งหมดกี่อย่าง นับ 1 2 3 4 5 เก่งมากๆเลยค่ะ เรามานับพร้อมกันใหม่อีกครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 เก่งมากๆเลยค่ะ ของใช้ที่ต้องเตรียมมาในวันเปิดภาคเรียน แปรงสีฟัน ปอ รอ แอ งอ แปรง สอ อี สี ฟอ อะ นอ ฟัน แปรงสีฟัน รองเท้าแตะ รอ อ งอ รอง ทอ เอา เทา ไม้โท เท้า ตอ แอะ แตะ รองเท้าแตะ ร่ม รอ โอ มอ รม ไม้เอก ร่ม สิ่งของที่น้องๆต้องเตรียมมาพี่มินนี่ก็ได้บอกไปหมดแล้วนะคะ งั้นน้องๆมาช่วยพี่มินนี่นับดีกว่า ว่าสิ่งของที่น้องๆเตรียมมามีทั้งหมดกี่อย่าง นับ 1 2 3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ นับ 1 2 3 เก่งมากๆเลยค่ะ ในวันนี้พี่มินนี่ได้บอกกับน้องๆไปหมดแล้วนะคะ เกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว อุปกรณ์การเรียน และสิ่งที่น้องๆต้องเตรียมมาในวันเปิดภาคเรียนสำหรับวันนี้พี่มินนี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ภาระงานให้น้องๆวาดภาพของใช้ส่วนตัว และระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมส่งงานคุณครูกันนะคะ